นี่เดี๋ยวไม่เชื่อว่ารถป้ายแดงมาดูไหม โอเค นี่ขี่ออกมาจากศูนย์เลยนะ ออกศูนย์แล้วขี่มาเลย โอเค จัดไป Onewheel Garage ลองเลย จบไปแล้วครับกับ CRF 300L ป้ายแดงคันนี้นะครับผม อันนี้ออกรถป้ายแดงวิ่งมายังไม่ถึง 6 โลเลยนะ ก็เข้ามาที่ร้านเราแล้ว คันนี้ก็จัดไปช่วงล่างเซ็ตช่วงหลังนะครับ แล้วก็ใส่ของแต่ง อันนี้มี rack ท้ายนะ อันนี้สำหรับใส่เดินทาง อันนี้ลูกค้าซื้อมาก็งานดูแข็งแรงใส่แล้วก็ทรงรถหล่อขึ้นด้วย แล้วก็นี่กันโคลงนะครับ เวลาใส่รองเท้าอะไรเงี้ยก็จะไม่ถูโคลง ก็จะทำให้รถไม่เป็นรอยนะครับแล้วก็มีการใส่เพลทด้านล่างเวลาเดินทางอย่างเงี้ย หรือว่าไปโดนอะไรก็จะกันแข้งแตกได้ อันนี้ก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีติดชิวหน้านะครับ เวลาวิ่งเร็วๆไกลๆก็เราจะเหนื่อยน้อยลง ก็บอกว่าคันนี้ใส่ทุกอย่างที่จำเป็นต้องใส่เข้าไปใน CRF แล้ว แล้วก็ถ้านอกเหนือจากนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นของสวยงาม ก็เดี๋ยวเจ้าของก็จะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับ ก็รอดูก่อนว่ากระแสเป็นยังไง โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝาก Onewheel Garage ไว้นะครับ สวัสดีครับ
ยังไม่มีใน Google Map
นี่มันเช็คต่อ รถเกมจะแก้เลยไหมแก้หรือว่าไว้ก่อน
มีคันที่ได้ปกติ
<laughs>